ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส บริหารงานโดย นายนพดล มนตรี ในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส มีเขตพื้นที่การให้บริการทั่วทั้งจังหวัดนราธิวาส ประกอบด้วยหน่วยบริการทั้งหมด 13 อำเภอ ได้แก่ หน่วยบริการอำเภอยี่งอ หน่วยบริการอำเภอบาเจาะบาเระเหนือ หน่วยบริการอำเภอบาเจาะบาเระใต้ หน่วยบริการอำเภอเจาะไอร้อง หน่วยบริการอำเภอแว้ง หน่วยบริการอำเภอสุไหงโกลก หน่วยบริการอำเภอตากใบ หน่วยบริการอำเภอสุคิริน หน่วยบริการอำเภอระแงะ หน่วยบริการอำเภอรือเสาะ หน่วยบริการอำเภอจะแนะ หน่วยบริการอำเภอสุไหงปาดี หน่วยบริการอำเภอศรีสาคร และศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส อำเภอเมือง มีบทบาทหน้าที่ในการจัดและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention EI หรือเตรียมความพร้อมของคนพิการทั้ง 9 ประเภทความพิการ เพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนร่วม โรงเรียนเฉพาะความพิการ ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2545 กำหนดให้หน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา อันนำไปสู่การกำหนดมาตรฐานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ พุทธศักราช 2561 สำหรับให้สถานศึกษาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานเพื่อการประกันคุณภาพภายใน และเตรียมการสำหรับการประกันคุณภาพภายนอก ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาสดำเนินงานตามมาตรฐานดังต่อไปนี้ มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ พุทธศักราช 2561 ประกอบด้วย 3 มาตรฐานได้แก่ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ผู้เรียนมีพัฒนาการตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ที่แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ และทักษะตามที่ระบุไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ IEP ซึ่งเป็นแผนการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษเป็นรายบุคคล และในแผนการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว หรือ IFSP เป็นแผนที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งเกิดจากกระบวนการประชุมกันระหว่างครอบครัวและนักวิชาชีพ เพื่อพัฒนาเด็กพิการตั้งแต่แรกเกิดถึง 3 ขวบ ซึ่งในปีการศึกษา 2562 ผู้เรียนมีพัฒนาการตามศักยภาพสูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดดังต่อไปนี้ ปีการศึกษา 2560 เป้าหมายร้อยละ 80 ผลสำเร็จร้อยละ 99.40 ปีการศึกษา 2561 เป้าหมายร้อยละ 80 ผลสำเร็จร้อยละ 95.70 ปีการศึกษา 2562 เป้าหมายร้อยละ 81 ผลสำเร็จร้อยละ 93.85 จากการพัฒนาผู้เรียนในปีที่ผ่านมา สถานศึกษาได้ส่งเสริมให้คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน ส่งผลงานเข้าประกวดจนได้รับรางวัล และเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ ผู้เรียนมีความพร้อมสามารถเข้าสู่บริการช่วงเชื่อมต่อ หรือการส่งต่อเข้าสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งในปีการศึกษา 2562 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส ได้ส่งต่อนักเรียนเข้าสู่ระบบโรงเรียนจำนวน 30 คน และส่งต่อนักเรียนเข้าสู่ชุมชนจำนวน 60 คน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผู้เรียนมีพฤติกรรมเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และจิตสำนึก ตามที่สถานศึกษากำหนด โดยไม่ขัดกับกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีงาม ซึ่งในปีการศึกษา 2562 นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ดังต่อไปนี้ ผู้เรียนแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณี รวมถึงภูมิปัญญาไทย ตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ กระบวนการบริหารและการจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โดยมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจอย่างชัดเจน โดยมีวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นฟื้นฟูคนพิการ ให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เป็นศูนย์กลางการศึกษาที่ได้มาตรฐาน ตลอดจนประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง โรงเรียนเรียนร่วม อาสาสมัคร และองค์กรเครือข่าย เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดต่อคนพิการ และมีพันธกิจที่มีการพัฒนาระบบจัดเก็บข้อมูลคนพิการให้ได้มาตรฐาน ทันสมัย และปัจจุบัน พัฒนาระบบการให้บริการแก่คนพิการ แบบบูรณาการอย่างมีประสิทธิภาพ ประสานงานและร่วมมือกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในจังหวัด เพื่อพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ พัฒนาศูนย์การศึกษาพิเศษให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคนพิการและชุมชน ส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ด้านการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ และนำไปปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ มีระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โดยการจัดทำโครงสร้างการบริหารงาน ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาสอย่างเป็นระบบ ทั้งในส่วนการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมิน และปรับปรุง พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการนำข้อมูลมาใช้ในการปรับปรุง พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างได้ การดำเนินงานพัฒนาทางด้านวิชาการ โดยการจัดอบรมพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อเน้นคุณภาพผู้เรียน ทุกกลุ่มเป้าหมาย อย่างรอบด้าน ตามศักยภาพและประเภทของความพิการ ให้ครอบคลุมทุกประเภทความพิการ เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน และเป็นแบบอย่างได้ มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และนำกระบวนการของชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ให้ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ จัดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ให้ผู้เรียนได้เข้าถึง และใช้ประโยชน์ได้จากแหล่งเรียนรู้ ตามศักยภาพและประเภทของความพิการ มีการจัดหาพัฒนาและบริการเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเป็นระบบ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ตามศักยภาพและประเภทของความพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาสได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามที่ระบุไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ที่สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษา ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยผู้เรียนได้รับการฝึกให้มีทักษะและการแสดงความคิดเห็นตามศักยภาพและประเภทของความพิการ มีการใช้เทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ตามศักยภาพของผู้เรียนจากสื่อที่หลากหลาย มีการบริหารจัดการผู้เรียน โดยเน้นให้มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ครูรักเด็ก ให้เด็กรักครู และรักที่จะเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างมีระบบ มีผู้ปกครองร่วมมือในการจัดทำแผนการเรียนรู้และแผนการสอนเฉพาะบุคคล โดยมีสมุดสื่อสารและสมุดพัฒนาการของนักเรียนทุกๆ ภาคเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส มีการจัดการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระหว่างครูและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ครูและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อนำไปพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ต่อไป